สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แตนจะชวนทุกคนมาทำขนมปังฮอกไกโดมิล ไส้มันม่วงกันนะคะ แป้งนุ่มๆ หอมมันม่วงมากเลยค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมของแป้งโดกันนะคะ ก็จะมีแป้งขนมปังค่ะ แป้งเค้กนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ นมผงค่ะ KS ค่ะ แล้วก็ยีสต์นะคะ ผงมันม่วงค่ะ เกลือ ไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟองค่ะ นมข้นจืดกับนมสดนะคะ อย่างละ 75 กรัม เอาผสมรวมกันเลยนะคะ แล้วก็น้ำเย็นเนาะ แล้วก็เราจะเติมสีให้กับตัวแป้งโดด้วยสีม่วงนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาก็พอเนาะ ส่วนผสมทั้งหมดพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่องตีค่ะ เราจะตีให้เข้ากันใช้เวลาประมาณสัก 1 นาทีก็พอนะคะ แล้วเราก็จะใส่เนย 100 กรัมลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะตีต่อประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งเนียน เราจะได้แป้งลักษณะแบบนี้นะคะ แป้งจะไม่ติดก้นหม้อแล้วนะ อันนี้ถือว่าแป้งใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาแป้งออกจากหม้อนะคะ ก็จะมาตัดแบ่งแป้งก้อนละ 30 กรัมค่ะ แล้วเราก็จะขึงแป้งให้เนียนเนาะ คลึงแป้งเสร็จแล้วเราจะมาเตรียมไส้มันม่วงนะคะ พี่แตนใช้ไส้มันม่วงสำเร็จนะ ซื้อได้จากร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป เอามาปั้นก้อนละ 20 กรัมค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำการห่อไส้นะคะ แล้วก็ขึ้นรูปตัวแป้งขนมปังค่ะ แผ่แป้งออกนะคะ ให้ตรงกลางนูนๆไว้นะ แล้วก็เอาไส้มันม่วงวางลงไปค่ะ จับพับแป้งเข้าหากันนะคะ จับคลิปให้แน่นเพื่อไม่ให้ไส้ทะลักค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไม้คลึงรีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ค่อยๆไล่ไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากดแรงเกินไปเนี่ยไส้ก็จะไหลออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วก็ใช้มีดนะคะ กรีด ให้เป็นเส้นนะคะ ประมาณ 7-8 เส้น เสร็จแล้วเราก็ทำการม้วนแป้งค่ะ ม้วนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับปลายชนกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้ ก็จะเป็นมันม่วงคล้ายๆดอกไม้นะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ ถ้วยฟอยล์เบอร์ 3219 นะ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ให้ขึ้นเป็น2เท่าค่ะ ใช้เวลาประมาณสัก 20-30 นาที ถ้าอากาศร้อนไปก็ประมาณสัก 20 นาทีก็พอเนาะ เรามาดูค่ะ ขนมปังที่ขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ขึ้นมาเต็มพิมพ์พอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดนะ ทาเพื่อให้ขนมมันเงานะคะ น่าทาน แล้วก็จะโรยหน้าด้วยงาขาวค่ะ สำหรับงาขาวโรยหน้านะคะ ไม่จำเป็นต้องอบก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเราใช้งาดิบนี่แหละค่ะ โรยที่หน้าเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนอบงาก็จะสุกไปด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็เตรียมอบเลยค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เวลาประมาณ 13-15 นาทีนะ แล้วก็จะได้ขนมที่สุกเหลือง ประมาณนี้นะคะ จะไม่เหลืองมากนะ แล้วเราก็แค่ออกจากพิมพ์ค่ะ พักไว้ให้เย็น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับขนมปังฮอกไกโดมิลไส้มันม่วงนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามสามารถ พิมพ์ข้อความไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แตนเข้ามาตอบคำถามให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ